ได้จับ หลักได้ภาษาของท่านบางคนก็ฟังออกบางคนก็ฟังไม่ออกเป็นภาษา ภาษาอีสานภาษาเลย อันนี้เพื่อให้ ฟังหลักที่เป็นสูตรของท่านว่าว่าการเห็นธรรม ว่าไม่ใช่เห็นสีเห็นแสงเห็น วิบแวบๆอย่างที่เราได้ฟังมา เห็นแสงสว่างวูบเห็นธรรม วาบขึ้นมาสว่างโพล่งขึ้นมา แต่ท่านยืนยันว่าการเห็นตัวเอง เห็นการกระทำของตัวเองการเห็นธรรม เห็นของจริง เรา พูด ก็เห็นว่ากำลังพูด เราทำเราก็เห็นว่าเรากำลังทำเราคิดเราก็เห็นว่าเรากำลังคิดนั่นนะเรียกเห็นธรรม การที่เราไปฟังอาจารย์นั่นอาจารย์นี่ว่าเห็น อะไรต่ออะไร เห็นเป็น ลักษณะอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์มันแต่มันไม่ใช่ของจริง ท่านบอกว่าการ เห็นมีจริงแต่ว่าสิ่งที่เห็น สิ่งที่ถูกเห็นไม่ใช่ของจริงเห็นป่ะ แต่เห็นธรรมจริงเนี่ย ผู้เห็นก็มีสิ่งที่ถูกเห็นก็มีการกระทำของเราก็มีจริงๆที่ยกมือเนี่ยมีเห็นเนี่ย การคิดข้างในก็มีจริงๆความรู้สึกเย็นร้อนอ่อนแข็งก็มีจริงๆเนี่ยอันนี้เห็นของจริงคือเห็นที่สิ่งที่มีอยู่ ไม่ใช่เป็นปรากฏการณ์ แต่ว่ามันเป็นสภาวะที่ปรากฏชัดอยู่แล้วเราเข้าไปเห็น แต่ถ้าเราไม่มีการฝึกฝนสติเนี่ยเรามักจะลืม ลืมดู มันก็เลยหลงเข้าไปในความคิด ท่านบอกว่าสิ่งที่มากระทบมันผ่านมาวูบเดียวที่ท่านว่าเมื่อกี้ ท่านบอกว่าเหมือนกับ ลมพัดใบไม้ ลมมันผ่านไปถึงไหนแล้วใบไม้กำลังเห็นใบไม้หล่น ไอ้ช่วงใบไม้หล่นหมายความว่าลมมันผ่านไปแล้ว สิ่งที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจมันกระทบตั้งนานแล้วเรากำลังคิดตามหลัง นี่ ตัณหาอุปทานมันเกิดตอนที่เราคิดตามนั่นแหละ แต่การกระทบมันผ่านไปตั้งนานแล้วเราเพิ่งนำมาคิดทีเห็นตั้งหลายวันแล้วเพิ่งนำมาคิดเห็นไปตั้งนานแล้ว ได้ยินไปตั้งนานแล้วถึงมาคิดตัวนี้คือตัณหาอุปทาน แต่การเห็นการกระทบจบไปตั้งนานแล้ว นี่ถ้าหากว่าเรา มีสติมีสมาธิปัญญาได้ฝึกไปเนี่ยเราเห็นการเกิดขึ้นของความคิด แล้วเห็นมามันผ่านไปแล้ว แต่ถ้าเราไม่เห็นการเกิดดับ ของความคิดที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไป เราก็จะเข้าไปอยู่ใน สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาตามหลัง หรือท่านอุปมาเหมือนกับรถวิ่ง รถมันวิ่งไปถึงไหนแล้วฝุ่นกำลังตลบอยู่ตามข้างหลังนั่นนะ รถหายไปแล้วฝุ่นก็ยังไม่หายเลย มันบอกว่าสิ่งที่กระทบผ่านไปตั้งนานแล้วแต่ว่า ไอ้ตัณหาอุปทานของเราก็มาคิดตามหลังอยู่อย่างนั้น นี่เขาเรียกว่าไม่มีสติ เพราะไม่เห็น ไม่เห็นตัวกระทบไม่เห็นความคิด ที่มันมากระทบแล้วมันผ่านไปไม่เห็นการ รูปที่มากระทบตามันผ่านไปแล้วแล้วก็มาคิด สวยไม่สวยชอบไม่ชอบ เราก็มาคิดเป็นวรรคเป็นเวร สมมุติเราไปเราไปห้างไปเห็นของถูกใจ เห็นแวบเดียวนั่นแหละมันนำมาคิดจนกระทั่งว่าต้อง ไปซื้อจนได้ละ เนี่ย ความรักความชังเห็นคนชอบไม่ชอบ เห็นผ่านไปตั้งนานแล้ว เราก็มานอนคิดเป็นวรรคเป็นเวร ตรงนี้เขาเรียกว่าตัณหาอุปทาน ถ้าไอ้ความคิดมันไม่เกิดมาตามหลังตัณหาอุปทานก็ไม่มี อ่า อันนี้คือความหมายที่ว่าสิ่งที่มันผ่านเข้ามาเพียงวูบเดียวเนี่ย สามารถสร้างทุกข์ให้กับเรามหาศาล เพราะเราไม่ได้ฝึกฝนตัว ตัวรู้ตัวเนี้ย ดังนั้นเราจึงฝึกฝนตัวรู้อยู่นี้เพื่อให้เห็นตัว ตัวเองก่อนเพื่อเห็นธรรมก่อน เพื่อเห็นธรรมก็เห็นรูปเห็นนามเห็นรูป ทุกนามทุกเห็นรูปโลกนามโลกนะเห็นรูปธรรมนามธรรม ว่ารูปมันทำงานอย่างไร รูปมันสบายไม่สบายยังไงนามมันสบายไม่สบายอย่างไร เนี่ยรูปทุกนามทุก เห็นสิ่งเหล่านี้ให้ชัดก่อนเรียกว่าเห็นรูปนาม เมื่อเห็นรูปนี้สิ่งเหล่านี้ให้ชัดเวลาอะไรมากระทบรูปมันก็จะเห็นได้ง่าย อ่า เมื่อ เราฝึกตัวนี้ตัวรู้มันเข้มแข็งขึ้นมันก็จะเห็นการกระทำของเรามากขึ้น ดังนั้นการเห็นธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมคือเห็นการกระทำของเราเอง เห็นกายเห็นวาจาเห็นใจ เห็นความคิดเห็นคำพูดทั้งภายในและภายนอก เห็นคำพูดที่พูดออกมา และเห็นคำพูดที่มันคิดอยู่ข้างใน นี่ เห็นว่ามันเป็นอย่างไรมันดีมันชั่วมันถูกมันผิด เห็นแล้วเราก็ไม่ตามมันในสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ตาม ในสิ่งที่ดีแล้วก็เลือกทำ นะนี่ก็เราเห็นธรรม เพราะนั้นในการที่เราเพียรทำเยอะๆนี่เพื่ออะไรเพื่อให้ดึงใจกลับมาอยู่ปัจจุบันบ่อยๆเมื่อมันมาอยู่ปัจจุบันบ่อยๆมันจะเห็นการกระทำตัวเองได้มากขึ้น แต่ถ้าหากว่าเราใจเราไม่กลับมาอยู่ปัจจุบันเนี่ยการกระทำเรามีตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นนอนจนไปถึงหลับ มากมายมหาศาลแต่เราเห็นมันน้อยมาก เราไป มัว ยึดกับสิ่งที่มันตามมาทีหลังเนี่ยมันผ่านไป รถก็ผ่านไปฝุ่นเราก็ไปคลุกฝุ่นอยู่กับความคิด ลมก็ผ่านไปแล้วก็วิ่งตาม วิ่งตามลมไม่ทันความคิดมันผ่านไปแล้ว แต่เราไปวิ่งตามความคิด วิ่งตามความคิดที่เป็นอดีตเป็นอนาคต ทั้งที่เป็น ของก็ไม่ยากอะแต่ว่าเราไม่ได้ฝึก ไม่ได้ศึกษาจิตของเราก็เลยไม่ ไม่รู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้ เมื่อเรารู้เท่าทันสิ่งเหล่านี้มันเรื่องการ แก้ไขปัญหาเรื่องทุกข์ง่ายมากเลยง่าย แต่ถ้าเราไม่ฝึกไม่ฝนไม่มีศรัทธาไม่มี ความเพียร <coughs> นี่จะเห็นชัดขนาดไหนก็ใช้ไม่ได้ผมใช้ไม่เป็น เพราะนั้นในการที่เราจะ รู้ง่ายใช้เป็นเห็นชัดก็ต้องฝึก การกระทำนี่บ่อยๆเห็นบ่อยๆทดสอบบ่อยๆนะ แล้วมันจะ ง่าย เพราะนั้นในการที่เรามาฝึกฝนปฏิบัติเป็นสิ่งที่มีค่ามีราคามาก นะใช้ได้ตลอดชีวิต นะ แต่ว่าถ้าเราหวัง ในที่จะเห็นนั่นเห็นนี่นอกจากการกระทำของตัวเองมันผิดหวัง จะไม่เห็นเพราะเราส่วนใหญ่ เราก็ฟังมาจากครูบาอาจารย์ต่างๆเห็นนั่นเห็นนี่เห็น หลายอย่างซึ่งมันไม่ใช่การไม่ใช่เป็นความจริงในตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องปรากฏการณ์ ของจิตเป็นมายาจิต เป็นมายาของจิตที่มันปรากฏ ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่มันไม่ใช่ของจริง เป็นของหลอกแต่เราก็ไปชอบเอาของหลอกมาอวดมาอ้างมา แข่งขันกันว่าเห็นธรรมเห็นนั่นเห็นนี่แต่การกระทำของเรามันมีตั้งแต่ ตื่นนอนจนหลับเนี่ยเรากลับไม่ได้พูดถึงนะคือวันนี้ฉัน พูดกี่ครั้งพูดดีกี่ครั้งพูดไม่ดีกี่ครั้งวันนี้คิด ฉันคิดดีกี่ครั้งฉันคิดไม่ดีกี่ครั้งวันนี้ฉันทำวันนั้น วันนี้ฉันทำวันนี้ฉันเห็นการกระทำของตัวเอง ดูมันไม่ยากแต่มันกลายเป็นของยากเพราะเราไม่คุ้นเราไม่ดูบ่อยๆนะเราไม่ดูมันบ่อยๆ แต่ว่า ใน การกระทำมันทั้งเจตนาและไม่เจตนา ในตัวเราเนี่ยการกระทำที่ไม่เจตนาก็มี ส่วนใหญ่เราก็จะไม่ทันมันไอ้ที่ไม่เจตนาเนี่ย แต่เห็นธรรมหมายความว่าทั้งที่เราเจตนา ก็เห็นไม่เจตนาก็เห็น บางครั้งแขนขามันไปของมันเองโดยที่ไม่เจตนาแล้วก็ตามตามรู้มัน หรือบางทีเราตั้งใจทำอะไร ก็ตามรู้ นะแล้วอย่างนี้เขาเรียกเห็นธรรม แต่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาคนเรามันชอบอะไรแปลกๆใหม่ๆ ชอบอะไรที่ไม่เหมือนเหมือนเพื่อน อันนี้เป็นอำนาจของตัณหาอุปทานที่เราถูกหล่อหลอมมานาน ให้กับเราถึง หลอก เราเองเราก็ถึงถูกหลอกไม่มีที่สิ้นสุดเพราะงั้นเถอะ ถ้าหากว่าเราไม่ถูกหลอกเราก็ไม่ทุกข์แต่ที่เราทุกข์ทุกวันนั้นก็ถูกหลอก ความคิดเราหลอกเราเองนี่แหละ เอาคนอื่นเขาจะหลอกเราเขาก็เอาความโลภมาหลอกเราหลอกให้เรา เสียน้อย ได้มากลงทุนน้อยได้มากเราก็มีความโลภเป็นพื้นฐานเราก็ต่ำในที่สุด เกิดผิดหวังเกิดขาดทุนเกิด ถูกหลอกขึ้นมาแล้วก็ทุกข์ซ้ำทุกข์ซากอยู่อย่างนั้นนะแต่เราก็ไม่เคยเข็ดหลาบ เพราะว่าเราไม่เห็นธรรม เพราะความโลภมันบังเอา ดังนั้น ในการปฏิบัตินี้ก็ต้องการให้จิตใจเราเติบโตขึ้น ต้องการให้เราฉลาด ในตัวเองมากขึ้นรู้เท่าทันตัวเองมากขึ้น เราจะไม่ได้ถูกหลอก แต่ว่า ถ้าหากว่าเราไม่ขยันฝึกมันก็ยังถูกหลอกเหมือนเดิมนะความโลภโกรธหลงก็หลอกเราเหมือนเดิม ต้องขยันฝึกขยันรู้ไปเรื่อยๆ เมื่อขยันรู้ขยันฝึกอะไรเกิดขึ้นมันก็จะเห็นน่ะ พอเห็นแล้วมันก็จะรู้ว่าอะไรควร อะไรไม่ควรนะอะไรควรตามอะไรไม่ควรตามก็จะเห็น ดังนั้นเองปัญหา ของคนที่ไม่รู้เท่าทันตัวเองเป็นปัญหาใหญ่ของวัฏสงสาร นั้นเรามาฝึกเที่ยวนี้ต้องไม่ต้องไม่ขาดทุนนะอย่างน้อยต้องเห็น เราต้องเห็นตัวเองเห็นธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรม คือเห็นตัวเองนะไม่จะไปเห็นอย่างอื่นเลย แต่ว่าฝึก ดู ส่วนที่มันมีอยู่ก่อน นะการกระทำการพูดการคิดมันอาจจะ มีเป็นบางครั้งบางคราว แต่สิ่งที่เราปรากฏเป็นความรู้สึก ในกายในใจของเราเนี่ย เราไม่ได้ทำไม่ได้พูดไม่ได้คิดมันก็ปรากฏให้เห็น เช่นอาการอากัปกิริยาบางอย่างเราไม่ได้ตั้งใจจะทำแต่มันก็เคลื่อนไหวให้เห็น อาการของเวทนาต่างๆในร่างกายเย็นร้อนอ่อนแข็งเข่งตึงเจ็บปวด เราไม่ได้เจตนาให้มันเกิดมันก็ปรากฏให้เราเห็นแล้วก็ฝึกดูพวกนี้ไปก่อน อาการของความรู้สึกนึกคิด เราก็ไม่ต้องการให้มันเกิดแต่มันก็ปรากฏให้เราเห็นแล้วก็ฝึกดูพวกนี้ไปก่อน ถ้าเราไม่ฝึกดูของที่มีอยู่เนี่ย เมื่อมีการกระทำพูดคิดเกิดขึ้นเราก็ไม่เห็นเพราะเราไม่เห็น ตัวที่มีอยู่ ประจำสิ่งที่มีอยู่ประจำเรายังไม่เห็นเลยและสิ่งที่เกิดขึ้นบางครั้งบางคราวเราจะเห็นได้อย่างไร นะ แต่เราเห็นสิ่งที่มีอยู่ประจำนี้ก่อนแล้วสิ่งที่เกิดมา ชั่วครั้งชั่วคราวเราก็เห็นนะ เห็นเท่านี้ทุกข์มันจะลดลงเอง ท่านบอกว่าความคิดเวลาไปเห็นมันก็มันก็หยุด มันก็หยุดของมันเอง นะ ดังนั้นก็การฝึกฝนเนี่ยในช่วงที่เราฝึก ก็ต้องตั้งใจดูสิ่งที่กำลังเกิดอะไรเกิดขึ้นบ้างดูมันไปเรื่อยๆนะถ้าเราสนุกในการดูการเห็นแล้วมันก็ไวขึ้นนะแต่ถ้าเราดูแบบฝืดๆฝืนๆไม่เต็มไม่ตั้งใจดูไม่เต็มใจดูมันก็นานหน่อย เพราะมันไม่ได้ซึมเข้าไป เมื่อมันไม่ได้ซึมเข้าไปในกายในใจมันก็ไม่เจริญไม่งอกงาม เหมือนเราเอาต้นไม้ไปปลูกที่มันดินมันแห้ง รากมันอย่างไม่ได้มันไปไม่ได้มันก็เติบโตช้าเติบโตช้า แต่การที่เราทำด้วยความเต็มใจ ทำด้วยความตั้งใจทำด้วยความเข้าใจเหมือนกับ เรา ปลูกต้นไม้ในที่ชุ่มที่เย็น ก็เจริญเติบโตได้ไว นะ ดังนั้นใน เราเกิดมาในชาตินี้ก็ไม่น่าจะทุกข์กันอีกต่อไปแล้วนะมันทุกข์มานานแล้ว เราก็วิธีการดับทุกข์วิธีการแก้ทุกข์วิธีการ พ้นทุกข์เนี่ย พระพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวกทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็แสดงไว้ชัดเจนเหลือเกิน แต่ว่า เรา อาจจะไม่มีศรัทธาไม่มีความเพียรเต็มร้อยมันก็ดูเหมือนของง่ายๆกลายเป็นของยาก นะ เพราะนั้นเองอย่าไปคิดธรรมะเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องเห็นแจ้งๆชัดๆทำให้สบายอย่าไปทำด้วยความอยาก อย่าไปทำด้วยความอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจยิ่งอยากก็ยิ่งไม่รู้ยิ่งไม่เห็น ทำด้วยความไม่อยากแต่ทำด้วยความรู้ทำด้วยความเข้าใจ นะอันไหนมันไม่รู้ไม่เข้าใจก็ศึกษาทำซ้ำๆซักๆยกมือสิบครั้งมันยังไม่เห็นก็ยกมันดูหลายๆครั้ง นะ เห็นอะไรเห็นความรู้สึกที่เกิดจากการยกมือเนี่ยความรู้สึกเป็นอะไร เป็นอย่างไรความรู้สึกที่มีอยู่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรดู ไม่ใช่ความรู้สึกที่มัน เกิดขึ้นการยกมือแต่ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในตัวเนี่ย เหมือนกับเราไปหาของที่มืดถ้าเราไม่กดไฟฉายกดไฟแช็กเนี่ย มันก็ไม่เห็น เหมือนกัน ถ้าเราจะดูในสิ่งความรู้สึกในกายในใจของเราเนี่ยถ้ามันไม่มีสติมาตั้งอยู่ก่อนเพราะสติสัมปชัญญะเหมือนแสงสว่าง เราก็จุดขึ้นมา ในการกำหนดรู้การเคลื่อนไหวแต่ละครั้งมันเป็นการจุดแสงสว่างขึ้นมา ใจเราก็จะไปเห็นสภาวะธรรม ต่างๆได้ง่าย แต่เมื่อเราเห็น ความรู้สึกนี้จนชำนิชำนาญแล้วต่อไปมันก็ไปเห็นเองโดยที่ไม่ต้องไป รู้การเคลื่อนไหวก็ได้ เพราะตัว เวทนาต่างๆเนี่ยปรากฏมีอยู่แล้วนะ นั้นเวลาไปเก็บอารมณ์ใน ที่ส่วนตัวก็พยายาม อย่าไปหลุดไปอยู่กับการ จุกจิกจิกเรื่องนั้นเรื่องนี้โดยลืมดู จะ ทำจะเคลื่อนจะไหวอะไรเนี่ยพยายามตั้งใจดู อย่าให้มันไปด้วยความเคยชิน การที่เราเคลื่อนไหว ทำนู่นทำนี่ไปด้วยความเคยชินไม่ตามรู้เนี่ยนี่คือความเนิ่นช้าของมัน ทำให้เรียนรู้ช้าเข้าใจช้า เพราะเราจะมาตั้งใจดูเฉพาะที่เราปฏิบัติแต่เวลาเราไปทำกิจกรรม ต่างๆในเราอยู่ส่วนตัวเรากลับไม่ตั้งใจดู การอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟัน ซักผ้าถ่ายอุจจาระปัสสาวะกินข้าวกินน้ำจะลุกจะนั่งจะย่างจะเดินคอยสังเกตให้หมด คอยสังเกตไปไม่ต้องรีบร้อน ที่เขาให้มาเก็บอารมณ์เนี่ยเพื่อให้มาตั้งใจดูสิ่งเหล่านี้ ถ้ามันรีบร้อนไปแล้วก็ลดความ เร็วลดความรีบเร่งลงมาให้มันช้าลงสโลว์ลง เพื่อจะเห็นสังเกตชัดๆเพราะเราอยู่ที่บ้านเราไม่มีเวลาที่จะไปตั้งใจสังเกตในสิ่งเหล่านี้ให้ชัด เรามีแต่ความ อยากคอยดุลคอยดันคอยบีบคอยคั้นคอยเร่งคอย ขับคอยเคลื่อนเราไปแบบไม่มีเวลาตั้ง กายตั้งใจที่จะดูอะไร เพราะยุคสมัยมันพาเป็น เมื่อเรามีโอกาสได้มาเข้าเก็บอารมณ์เข้าปฏิบัติแบบนี้เป็นโอกาสให้เราได้มาหยุด หยุดดู หยุดดูตัวเอง ได้ง่ายขึ้นนะ ดังนั้นเองก็ เรามีเวลาไม่มากช่วง ที่มานี่ก็อยากจะให้เวลาทุกนาทีเนี่ยเป็นประโยชน์ กิจกรรมทำวัดเช้าวัดเย็นก็อาจจะลดลงไปเรื่อยๆให้เหลือเวลาการกระทำให้มาก แล้วก็เวลาทำความเข้าใจ เราไปทำดูทำความเข้าใจเราไปทำดู หลายรอบตัวหลายรอบมันต้องเข้าใจได้ครั้งหนึ่งนะ ไม่งั้นก็จะว่าหนาเกินไปอีกนะ ทำแล้วก็เข้าทำความเข้าใจทำแล้วทำแล้วก็ยังไม่เข้าใจ ก็ไม่รู้จะช่วยกันยังไงเต็มที่แล้วนั่นเพราะนั้นก็ต้องพยายาม ซักซ้อม อยู่ในสิ่งนั้นนะสิ่งที่เราทำนะบ่อยๆบางทีเดินไปแล้วมันไม่รู้สึกตัวกลับมาตั้งต้นเดินใหม่ก็ได้ ทำไปแล้วไม่รู้สึกตัวกลับเริ่มต้นทำใหม่ก็ได้ เป็นการดัดนิสัยตัวเอง ขนาดนั้นนะเพราะเราอยู่ด้วยความหลงลืมมานานมันง่ายในการที่จะหลง แต่พอปฏิบัติอย่างนี้แล้วมันง่ายในการที่จะรู้ ง่ายในการที่จะเห็น นะ เพราะนั้นเราทุกข์มามากพอแล้วก็รู้จักเข็ดจากหลาบมันอย่าไปทุกข์ต่อไป แต่เวลากลับไปบ้านมันก็ลืมทุกทีอ่ะเพราะอะไรเพราะ สิ่งแวดล้อมมันไม่ช่วยแต่เราอยู่ที่ปฏิบัติเนี่ยโอ้ มันก็พอได้อยู่แต่กลับไปบ้านมัน ถูกแย่งถูกยื้อไปหมดมันก็เลยลืมเพราะนั้นจึงทำเยอะๆเอาไว้เมื่อถูกแย่งถูกยื้อไปมันก็ยังมีเหลืออยู่บ้าง ไปบ้านคนนั้นแบ่งไปนิดคนที่แบ่งไปลูกแบ่งไปหน่อยสามีแบ่งไปหน่อยภรรยาแบ่งไปหน่อยพ่อแม่แบ่งไปหน่อยมันก็ยังมีอยู่เราหาเผื่อเอาไว้ ถ้าหาเผื่อไว้มากไปบ้านคนนั้นแบ่งคนนี้แบ่งหมดเลยที่ <laughs> ลืมตัวเหมือนเดิมไม่ทันการนะ นั่นก็ ในช่วง เย็นวันนี้เราให้ ข้อคิดให้สติกันเท่านี้ก็ตั้งใจสำหรับพรุ่งนี้เช้า ก็ คนที่ไม่ได้เข้าเก็บอารมณ์ประจำห้องขึ้นบนศาลาก็จะพาปฏิบัติเลย ก็แนะนำกันบ้าง อาจจะไม่ต้องทำวัดก็ได้ เพื่อที่จะได้ทำ เลยตลอดเวลามันทำมันหายาก ถ้าทำแล้วมันจะเห็นน่ะ เห็นอะไรเห็นสุขเห็นทุกข์เห็นเบื่อเห็นขี้เกียจเห็นเซ็งเห็นปวดเห็นเมื่อยเนี่ยนะเห็นธรรมเห็นของแท้เลยแหละแต่เราไม่อยากเห็นอะไรเนี่ย เพราะอะไรเพราะมันจริงเกินไป เหมือนเรามองดูแสงพระอาทิตย์ตอนกลางวันนะไม่อยากจะดูเลย แสงมันกลางเข้าตา นี่เราจะไปเห็นความทุกข์นะไม่อยากเห็นเลย เพราะมันของจริงเกินไปเราจะไป อยากไปอยู่กับความคิดมันหลอกดีหลอกให้เราคิดอย่างนี้สนุกถ้าได้คิดแล้วสนุกสนานเพลินไปใช่ไหม แต่ถ้ามันไม่ได้คิดแล้วโหรู้สึกทรมานมากเห็นแต่เจ็บแต่ปวดแต่เมื่อยแต่เบื่อแต่เซ็ง หาเรื่องมาคิดให้มันสนุก เพื่อจะหนีความจริงไปหาความหลอกนั่นแหละ อะไรที่มันหลอกหลอกมันสนุก แต่อะไรมันจริงๆมันไม่สนุก เพราะจิตของเรายังไม่โตนะ นั้นก็ใช้แว่นกันแดดหน่อยก็แล้วกันจะดู <laughs> จะดูพระอาทิตย์ได้นานๆใช้ตาเปล่าๆดูได้ไม่นานนะ ฉะนั้นก็ให้เอาไปทำเนาะ สำหรับกลุ่มที่ไป ทางลานธรรมนั้นก็ถาม ข่าวข่าวก็ได้อารมณ์ดีใช่ไหม อันนี้ก็สงัดดี ก็พยายามนะหา กุฏิที่ไหนว่างก็พยายามที่จะปีกกันไปเพราะว่าเราตั้งใจมากันก็อยากให้มีโอกาสได้ทำแต่กลุ่มที่อยู่ข้างนอกทำที่ศาลาก็ไม่ใช่น้อยอาจจะมากกว่าคนเข้าเก็บอารมณ์นะได้ทำตลอดเหมือนกันทำหนักเลยนะหนักเลย มันก็จะคนข้างนอกคนที่เข้าเก็บอารมณ์แล้วถ้าไม่ตั้งใจทำอาจจะสู้คนข้างนอกไม่ได้นะ คนข้างนอกทำกันตลอดนะ นั่นก็ขอให้ ช่วงเช้า ผู้ที่เก็บอารมณ์ก็ทำต่อไปเลยไม่ต้องถึงเวลาก็มารับแต่ผู้ที่อยู่ข้างนอกก็ไปบนศาลาก็ปฏิบัติต่อที่ศาลา ต่อไปทำวัดเช้าวัดเย็นก็จะลดน้อยลงมันมีเวลาปฏิบัติแล้วก็ทำความเข้าใจก็พอละ ก็ขอสมควรกับเวลา